ครับ สวัสดีครับเพื่อนพี่ๆนะทุกท่าน ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดำน้ำหาปลาเหมือนเดิมครับ กลางคืน วันนี้ออกมาทาง เขตวังสะพุงนะครับ เดี๋ยว มารับชมครับว่าจะมีผลงานให้เพื่อนพี่ๆนาๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันเลยครับ
ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาลงดำน้ำหาปลาเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมา ตามหากุ้งแม่น้ำนะครับวันนี้จะมาลงทาง เขต อำเภอวังสะพุงนะครับ ทางแม่น้ำเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ ส่วนสภาพน้ำที่ลงจุดนี้นะครับน้ำจะยังไม่ค่อยใสมากนะครับ ก็พอมองเห็นในระยะหนึ่งครับ หมายนี้ปลากดเหลืองเยอะมากครับแล้วก็มีแต่ตัวไซส์สวยๆเลยครับไซส์ก็อยู่ที่ 3-4 ตัว1 กิโลเลยนะครับ ดำมาสักพักก็จัดเป็นปลากดเหลืองนะครับแต้มแรกขึ้นมา
โอ้
มาดูจังหวะนี้นะครับ ก็เป้าหมายที่เราตามหาก็ พี่ทีมงานเรียกไปดูครับ จังหวะนี้ นะครับ เจอตัวแล้วนะครับ แต่ไซส์ไม่โตครับ ตัวเท่า นิ้วโป้งมือนะครับ ก็เลยปล่อยไปครับ ไม่เอาครับ กุ้งสำหรับคลิปนี้ก็เจอแค่ตัวเดียวนะครับ คงต้องเปลี่ยนแผนมายิงปลากดเหลืองนะครับ แล้วก็ หาปลาอื่นแทนนะครับ สภาพน้ำก็ยังไม่ค่อยใสนะครับ พอเวลาเจอปลาใหญ่จะตาม ตัวยากครับ จะไม่ค่อยทันปลานะครับ จังหวะนี้ส่องมานะครับ ดูครับ เห็นเป็นหางปลากายนะครับ ก็ลอยออกไปแล้วนะครับ ไม่ทันครับตัวนี้ ปลาค่อนข้างเปรียวมากนะครับ บางช็อตที่ลงไปนี่คือเห็นแค่ฝุ่นนะครับ ลอยออกหน้า แต่ตามตัวไม่เจอครับ พอเขาเห็นแสงไฟเขาก็หนีครับ นี้ตามมาเจอฝุ่นปลาใหญ่นะครับ คอยดูนะครับ ทางซ้ายมือ ฝุ่น ไปแล้วครับ ก็พยายามสับฟินตามไปนะครับ แต่ว่า น้ำมันโล่งครับ ไม่มีขอนไม้ ไม่มีก้อนหิน ก็เลยทำให้ปลามันไม่หยุดครับ มันก็ลอยไป ทำให้เราตามไม่ทันนะครับ เจอฝุ่นปลาใหญ่เกือบ10รอบครับวันนี้ แต่ว่าตามไม่ทันจริงๆครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาแก้มือครับ รอให้น้ำมันใสอีกนิดนึงครับ ตรงจุดนี้มาเจอเป็นฝูงปลากดนะครับ ก็ ขึ้นไปเอา ฉมวกอีจึกนะครับ สามเงี้ยงลงมาจิ้มปลากด ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ เอาฉมวกหลักวางไว้แล้วก็เอาอีจึกลงมาจิ้ม ปลากด ตรงจุดนี้ก่อน ตัวสวยมากครับปลากดหมายนี้ ไซส์ก็ 3-4 ตัวโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะประมาณ 7-8 ขีดได้เลยนะครับ ดูครับวิ่งมาจะชนกล้องเลยครับ ตามไปจิ้มเอาครับตัวนี้ ดูไซส์ครับ ตัวใหญ่มาก เก็บปลาเสร็จได้ไม่นานนะครับ ก็พี่ทีมงานก็จัดขึ้นมาอีกแล้วครับ เป็นปลากดคังนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 3 กิโลเลยนะครับ ตัวอ้วนมาก ดูครับ คนเดิมครับจัดขึ้นมาอีกแล้วหมานครับคนนี้ เรียกว่าเทพแห่งปลากดคังเลยก็ว่าได้ครับ
แล้วโอ้ยหางแดง
แม่น้ำเลย
ยอดสุดยอด ไอ้หางแดงครับมาแล้ว มา สายสามสายสาม
นี่แหละขอที่บอกหาที่หาแต่แรกนะ ขอที่แหละที่บอกแต่แรก
พอเก็บปลาเสร็จนะครับ เราก็ลงไปเช็คขอนนะครับ ขอนไม้ที่มีแกลงไปยิงปลากดคังครับ ก็ได้ ปลากายใหญ่ครับขึ้นมา ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 6 กิโลกรัมนะครับ เอามาชั่งที่บ้าน ใหญ่มากครับ ครับก็ตามกันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ฝุ่นปลาใหญ่ที่เรา เจอ หลังจากที่เราเจอเจ้าของฝุ่นนะครับ ก็เห็นเป็น ปลาอีตุใหญ่นะครับ ไซส์ก็มี 7-8 กิโลบวกเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เจอก็คือ ยิงไม่ทันครับ เร็วมาก ปลาเปียวมากครับหมายนี้ ก็ได้เจอตัวกันคนละ 2-3 ทีนะครับ แต่ว่าจังหวะยิงมันไม่ได้ครับ ก็เลยทำให้พลาดโอกาสไปครับ จังหวะนี้ก็ดำมาถึงจุดที่จะขึ้นน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาแก้มือครับ ปลาใหญ่ ไปชมผลงานบนฝั่งเลยนะครับ
ครับผลงานรวม วันนี้
ปวดตัวนี้เป็นโรคใช่ไหม
สองคน นี่ก็ สองกว่าเกือบสามโอ้สาม สองกว่า นี่บอพี่
สูสีกับ3 โล ประกาศตัวนี้พูดเลย
เห็นเตะปรากฏล้วนๆกดเหลือง
ปวดตัวนี้เป็นโลเลยเนาะ
ได้ครับ
มี8 ขีดเลย
รุ่น7-8 ขีดบาน โอ้ อันนี้ครับได้ไอหางแดง มาหนึ่งตัว แล้วก็ กดของเราก็ประมาณ
2 โล
2 ต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆนะท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โอ้อยู่ไม่4 โลนะผมเนี่ย โอ้ยมัน5 โลคุณบอก